ผมขอยืมค่ารถสัก200 บาทกลับบ้านหน่อยได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
ฟาง พวก18มงกุฎมาหลอกเอาเงินหรือเปล่าก็ไม่รู้
พี่ครับ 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 พอดีว่ากระเป๋าตังค์ผมตกหายครับ ผมขอยืมสัก200ได้ไหมครับ ไม่มีค่ารถกลับจริงๆแล้วพี่ พี่
ไปกันเถอะ ไป
อุ๊ยฟางแกดูนี่สิสวยเนาะ
อืม
เดี๋ยววันหลังไปเที่ยวกันเนาะ
พี่ครับ ขอโทษทีครับพี่ พี่ครับช่วยผมหน่อยได้ไหมครับ คือกระเป๋าตังค์ผมตกหายครับ ผมขอยืมค่ารถสัก200 บาทกลับบ้านหน่อยได้ไหมครับ ถ้าผมถึงบ้านแล้วผมจะรีบคืนให้พี่นะครับ พี่ครับรบกวนแล้วนะครับ รบกวนแล้วนะครับพี่
ได้ค่ะ
ฟางพวก18มงกุฎมาหลอกเอาเงินหรือเปล่าก็ไม่รู้
ไม่เป็นไรหรอกแก นี่ค่ะ500 บาท
ไม่ครับพี่ผมขอแค่200เองครับ
ไม่เป็นไรค่ะ รับไว้เถอะ น้องกำลังลำบากอยู่ รับไว้เถอะค่ะ
งั้นผมขอที่อยู่และเบอร์โทรของพี่หน่อยได้ไหมครับ ถ้าผมถึงบ้านแล้วผมจะรีบเอาเงินนี้มาคืนให้พี่นะครับ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ พอดีพี่มีธุระไปก่อนนะ
ของมากนะครับพี่
ฟางแกก็ใจดีเกินไป เงิน500แกคอยดูเหอะไม่ได้คืนหรอก
แต่ถ้าน้องเขาพูดความจริง ก็ถือว่าเราได้ช่วยน้องเขากลับบ้าน ถ้าน้องเขาพูดไม่จริง ก็ถือว่าให้เขาก็แล้วกัน ไปกันเถอะแก
เอ้ยเมื่อไหร่จะได้เจอพี่เขาสักที พี่ครับพี่ครับ
อ้าวน้องมาอยู่นี่ได้ไงอ่ะ
อ๋อพอดีว่าวันนี้เอาตังค์500นี่มาคืนพี่ครับ
อ๋อไม่เป็นไร
คราวที่แล้วที่พี่ให้ผมยืม500 บาทพอผมถึงบ้าน ผมก็เรียกเอาตังค์นี่มาคืนให้พี่นะครับแต่ผมไม่มีที่อยู่และเบอร์โทรของพี่ครับ ผมก็เลยมานั่งรอพี่ตรงนี้ทุกวันนี่ว่าหนึ่งอาทิตย์พอดีแล้วนะครับ แต่วันนี้ได้เจอพี่สักทีครับ
โอ้ตั้ง1 อาทิตย์เลยเหรอ
ครับ ตอนเด็กๆแม่ผมสอนผมว่า คนที่ช่วยเหลือเรา ตอนที่เราลำบาก เมื่อมีโอกาสเราก็ต้องตอบแทนบุญคุณครับ อย่าว่าแต่ตังค์เลยครับพี่แค่ข้าวจานเดียวถ้าผมได้รับมาผมก็ต้องคืนครับ ขอบคุณพี่มากนะครับที่วันนั้นที่ช่วยเหลือผมครับ
พี่ต่างหากที่ต้องขอบคุณเธอ ขอบคุณนะคะ ที่ทำให้พี่ได้เรียนรู้